เป็นเห็นผ้าเนี่ย
เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ผมเสือป่า Channel ครับผม ผมเนี่ยมากับน้องชายแล้วก็กับ
สวัสดีครับผมเล็กนะครับจากช่องเล็ก แอล เอ เค นะครับ
ครับผม วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะเอาเสื้อผ้าเนี่ย กลับไปให้น้องคนป่าที่เราเจอกันนะเมื่อวานนะครับ
ที่เราเจอ
ผมจะเอาไปวางไว้ แล้วก็ รอดูว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเอาไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ผมเนี่ยได้ถือเสื้อผ้าไปนะครับ เอาไปให้เขาข้างบนนู่นนะครับ ที่เจอนะ แต่ไม่รู้นะวันนี้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะ ไปเลยครับ ผมเนี่ยต้องเดินอย่างระมัดระวังเลยนะ เมื่อวานเนี่ยผมล้มมีดบาดไปแล้วนะครับหนึ่งที ผมต้องคอยดูน้องผมด้วยนะ เพราะหินเนี่ยค่อนข้างลื่นเลยนะครับผม ขึ้นมา มาถึงกระต๊อบแล้วนะครับ ไอ้ห้างห้างที่นั่งเก่านะ ผมเนี่ยอ๋อได้ข่าวจากแดงแล้วนะว่าแดงเนี่ยเจอตัวมาแล้วแล้วก็ให้ น้องต้นมันเนี่ย เอาเสื้อเข้าไปให้แล้วนะ แดงพูดให้ผมฟังนะครับ เมื่อวานเนี่ยน้ำเนี่ยขึ้นถึงนี่เลยนะครับผม วันนี้น้ำลดลงแล้วครับผม เฮ้ย มันจะเจอ นั่นแหละเจอแล้วนะ เฮ้ย มันเขาจะถือคันธนูอยู่นะ
เฮ้ยระวังระวัง
เขาถือคันธนู
คนป่า ใช่คนป่าเหรอเพื่อน
น่าจะใช่นะมันเห็นเห็นคันธนูตรงมือด้วยนะ
ออกมาล่าสัตว์หรือเปล่า
อาจจะใช่นะ
เพราะมันมีปลาตัวใหญ่อ่ะแบบมาล่าสัตว์ตรงน้ำหรือเปล่า
น่าจะใช่ เขาอาจจะมาหาปลานะ หรือว่ามาอะไรนี่แหละ
ใช่
เขาถือธนูมาด้วยอ่ะ มีลูกดอกอยู่ในมือด้วยนะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผม แอบอยู่หลังหินนะ
ลงไปดู
นั่นนะครับถือคันธนูอยู่ตรงมือเลยนะ ผมเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะกลัวว่าเขาจะยิงเรา นั่นเล็กนะ ครับผมเหมือนเขาเนี่ยจะวิ่งขึ้นเขาไปแล้วนะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไป ลองตามไปดูดิ
ผมจะตามไปดูนะครับผมไม่ได้มาร้ายนะผมจะเอาเสื้อผ้ามาให้เขาเฉยๆ แต่น้องต้นมันเนี่ยได้เข้าไปคุยกับเขาแล้วนะ นู่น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  เล็กวิ่งไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นมาดีๆนะพี่นะ เล็กขึ้นดีๆนะ เล็กมันเขาเนี่ยจะวางธนูไว้ตรงนี้นะ เขาไม่ได้วางอ่ะมันเขาวิ่งแล้วมันหลุดอ่ะ เนี่ยธนูเขา ใช่เนี่ย เป็นเชือกจาก อ่าเถาวัลย์เลยนะ เชือกไม้แล้วก็ ไม้เนี่ยเป็นไม้จาก อะไรไม่รู้นะครับผม ตัวเขาเนี่ยวิ่งไปไหนเราไม่รู้อ่ะ เขาทิ้งธนูไว้นะ ผมเจอธนูไว้อยู่อย่างเงี้ย
รู้
ดูดิเป็นเชือกเถาวัลย์เลยอ่ะ
โคตรแปลกอ่ะ
ไม่เคยเจอเลยนะ
เพิ่งเคยเจอเนี่ยแบบเนี้ย
เขาใช้ธนูล่าสัตว์มั้ง
ที่ลอยมา
เนี่ยเป็นรอยเท้าเลยนะ
ข้างหน้าไปลอยแดงมาหรือเปล่า ใช่เท้า
อาจจะเป็นรอยของแดงนะ แดงได้มาแล้วนะ แดงได้มาแล้วรอบหนึ่งเนาะใช่ป่ะมากับน้องต้นมันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เห็นเขาเล่าให้เราฟังอะนะ นี่เราก็เข้ามาในถิ่นเขาแล้วนะ เขาเนี่ย น่าจะมาล่าสัตว์ หาปลาหรือว่า หาพวกเก้งกวางหมูป่านี่แหละเนาะ ผมจะตามขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะถ้าเจอตัวเขาผมก็อยากจะคุยกับเขานะ พี่มาเร็วพี่ค่อยๆวิ่ง ระวังด้วยระวังด้วย ไปนู่นขึ้นข้างบนแล้วนะ นู่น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  เร็ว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  เจอเจอเจอ นู่นนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะครับผม วิ่งไปแล้วนะ ผมเนี่ยพยายามจะตามอยู่นะครับผม นู่นนู่นนู่นไปแล้วผมเนี่ยต้องค่อยๆตามไปนะ จะได้ดูด้วยว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ผมได้ถือถุงกับคันธนูเขามานะ ทางค่อนข้างแบบ ล็อกมากนะครับ ป่าไผ่แบบนี้วิ่งลำบากนะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะเล็ก หายไปเลยอ่ะ
ป่าไผ่เนี่ยมองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ
อืมป่าไผ่เนี่ยมันรกมากเลยนะแบบมองไม่ค่อยเห็นเลย
วิ่งไปไหนแล้ววะ ไหนเนี่ย
ตามขึ้นมาเหนื่อยเลยนะครับผม เขาไปไหนไม่รู้อะ เล็กเอาไงดีเอาของเขาแขวนไว้แถวนี้ไหม
อืม
เนาะ
อืม อืม
ตามขึ้นไปอีกดีไหมอะ ผมมากับน้องชายด้วยไม่อยากไปไกลเท่าไหร่นะ เพราะกลัวว่าน้องชายจะเป็นอันตรายนะ เขาหลังนะผมเนี่ยก็จะมาคนเดียวนะผมไม่พาน้องชายมาละผมเนี่ยตั้งใจจะเอา เสื้อผ้าเนี่ยมาวางไว้ให้เขาเฉยๆนะมากับน้องชายเนี่ยกับเล็กเนี่ย ไม่นึกว่าจะเจอตัว เขาจังๆแบบนี้แล้วนะ วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ วิ่งไวมากเลยนะ พยายามวิ่งตามอยู่ อุ้ย วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ วิ่งไปนู่นแล้ว อุ๊ย ไปไหนไม่รู้อะ พี่เร็วเดินดีๆ เล็กมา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 
ไปไหนวะ
ไม่เห็นเลยเล็ก
เดินหายเลยวะ
เดินหายไปเลย ไม่เจอเลยนะ
อืม วิ่งไล่ตามไปเนี้ย
ใช่ แต่ว่าเราวิ่งมาไกลมากนะเล็กนะ
ใช่
ไม่เจอตัวเลยอะ
ไม่ไหนวะ
เมื่อกี้วิ่งเข้ามาทางเนี้ย ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ วิ่งหายไปเลยนะ ไม่เจอตัวเลยนะครับผม ข้างล่างก็เป็นหน้าผานะผมว่านะเขาน่าจะวิ่งขึ้นไปทางเนี้ย ขึ้นเขาไปเลยนะครับผม นี่มันเป็นภูเขานะเป็นทางขึ้นเลยนะครับ ผมพอแล้วครับผมไม่อยากวิ่งตามแล้วผมกลัวกับดักนะครับผม เล็กไปกลับกันเถอะ เราเอาของไปวางให้เขาตรงนู้นที่เดิมนะ ที่ที่เขาวิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะเขาจะได้กลับมาเอาของด้วยนะ ใช่เมื่อกี้เราเห็นชัดมากเลยนะ น้องชายผมเนี่ยก็วิ่งตามอยู่หลังผมนะไม่อยากให้อยู่ข้างหน้านะผมกลัวว่าเขาเนี่ยจะเป็น อันตรายนะ ผมไม่อยากออกห่างจากน้องผมนะแบบที่พี่ๆ เอฟ ซี ขอมาว่า อย่าห่างจากน้องนะผมก็เลยไม่ห่างจากน้องนะครับผมก็เลยวิ่ง ให้น้องเนี่ยอยู่ข้างหลังใกล้ๆตัวผมนะผมก็เลยไม่กล้าวิ่งไวเท่าไหร่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาของเขาเนี่ยไปวางไว้บนก้อนหินกันนะ ไปเลย
เขาจะได้เห็นง่ายๆด้วย
ใช่เอาเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าด้วยเอาเสื้อผ้ากับธนูเนี่ย วางไว้ตรงนี้นะเขาจะได้กลับมาดูนะ ได้เห็น เสื้อผ้าที่เขาไม่ได้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะที่ผมใส่แล้วไม่ได้ใช้เลยผมก็เอามาวางไว้ให้เขา
นี่นะทุกคน
ให้เพื่อว่าเขาจะได้ใส่แบบ กันหนาวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นธนูของเขานะแต่ลูกดอกเนี่ยผมว่าเขาน่าจะถือไปนะ
ถือไปแล้ว
ลูกดอกที่เขาใช้ล่าเนี่ยเขาน่าจะถือไป
ธนูอาจจะตกไว้
เออหรือเขาจะอาจทำตกไว้แต่เขาจะต้องกลับมาเก็บแน่ๆผมว่านะ ผมเนี่ยก็จะวางไว้ตรงนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวกลับกันก่อนนะ
อืม
อ่าว่าจะรอดูว่าตอนเย็นเนี่ยว่าเขาจะมาเอาหรือเปล่า แล้วผมเนี่ยก็จะให้เล็กมานั่งรอดูแอบซุ่มดูแถวนี้นะ
เดี๋ยวขอผมขอรอดูดีกว่าครับ เพราะว่า
ใช่
เอฟ ซี หลายๆคนจะได้ เห็นด้วยครับทุกคน
ผมเนี่ยก็จะพาน้องชายเนี่ยกลับไปส่งบ้านกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นอันตรายนะ
ใช่เพราะ
เพราะเขาเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะวันนั้นผมเห็น พ่อเขาเนี่ยอ่า
เพราะของเราแบบให้ลูกขี่หลังอะนะ
ให้ลูกขี่หลังด้วยเออใช่
วันนั้นน่ะที่เราเห็นอะ
ผมจะพาน้องชายผมเนี่ยกลับไปส่งบ้านกันนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็จะรอดูกับเล็กนะรอซุ่มดูนะ โอเคครับผมขอตัวกลับบ้านกันนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวกลับไปส่งน้องก่อนนะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม